สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้เราอยู่กันที่ศูนย์ตัวถังและสีของบริษัทโตโยต้าอำนาจเจริญนะคะ วันนี้ก็อยู่กับ SA เตยค่ะ
เอเดียเช่นเคยนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้เราก็จะพาคุณลูกค้านะคะ มาเอาใจสายซิ่งนะคะ
ใช่ครับ
ทำอะไรคะพี่เบียร์วันนี้
ก็คือจะมา พามาชมในส่วนของพ่นสีกระบะนะครับ ให้จากสีขาวเป็นสีชมพูนะครับ
สีขาว
เป็นเหมือนแต่งซิ่ง
ใช่เป็นรถซิ่งค่ะ
ครับผม
ก็เดี๋ยวเราตามไปดูภายในเวิร์กช็อปเลยนะคะว่าขั้นตอนการทำจะเป็นยังไงบ้างตามมาเลยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
Holy moly, moly, moly.
ค่ะสำหรับการพ่นสีกระบะนะคะ วันนี้วันเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกนะคะตอนนี้ผ่านมา3
ครับผม
วันแล้ว
3 วันนะครับ
ก็คืออย่างที่ลูกค้าเห็นนะคะ ก็คือเป็นสีชมพู
ใช่ครับ
ชมพูอะไรพี่เบียร์ชมพู
ครับ ชานม
ชานมนะคะ
เหมือนนมชมพู
นมชมพู
ครับผม
สำหรับสายหวานนะคะตรงนี้ก็เป็นรถของลูกค้าผู้หญิงนะคะเป็น
สายหวาน ใช่ครับ
lady ซิ่งนะคะ
ครับผม
ก็ ลูกค้าก็มาสนใจทำสีกระบะนะคะ ทางเราก็จัดการให้นะคะก็เงาเลยทีเดียวนะคะพี่เบียร์
ครับ ครับ ส่วนลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ที่จะ มาพ่นสีกระบะเหมือนอย่างนี้นะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของฝ่ายตัวถังและสีของโตโยต้าอำนาจเจริญนะครับ ก็เบอร์ติดต่อจะเป็นเบอร์ 045-511-777 นะครับ ติดต่อทางเราได้เลย แล้วก็ สุดท้ายนี้ก็ ฝากในส่วนของเพจตัวถังและสีของโตโยต้าอำนาจเจริญไปด้วยนะครับ แล้วก็เพจโตโยต้าอำนาจเจริญนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเพจหลักเนาะ
ค่ะ
ก็สุดท้ายนี้ก็ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ